ดีค่ะ เรามาทำนายทายทักโชคชะตาของชาวราศีกรกฎกันนะคะ ประจำเดือนสิงหาหกสี่กันนะคะ ไพ่ตัวตนนะคะ ไพ่ตัวตนเป็นไพ่ไม้เท้า ถือว่าชาวราศีกรกฎมีโอกาสที่จะได้งานนะคะ ได้งาน ห้ามอยู่นิ่งอยู่เฉย ให้ออกไปหางานทำ แล้วก็สำหรับคนว่างงาน หรือว่ายังไม่มีงานทำ มีมีโอกาสได้เริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆนะคะ ได้ฝึกอบรมนะคะ ได้ฝึกอบรม ได้เริ่มต้นจับงานชิ้นใหม่นะคะ แล้วมาดูสภาพสภาวะของปัจจุบันนะคะ สภาวะของปัจจุบันหรืองานปัจจุบันที่ทำอยู่นะคะ จะเจอคนที่เป็นผู้อาวุโสกว่านะคะ เป็นผู้อาวุโสหรือว่าหัวหน้างานนะคะ ในที่ทำงาน จะเป็นลักษณะของคนรุ่นเก่าที่ยึดถือความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักมาก ยึดถือความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างของตนเองนะคะ แล้วก็ เวลาเราทำงานแล้วเราต้องอดทน เพราะว่าเขายึดมั่นถือมั่นนะคะ ยึดมั่นถือมั่นในความรู้สึก ของตนเอง อย่างตัวเราได้ไพ่เด็กก็จะเป็นเด็กรุ่นใหม่อะไรรุ่นใหม่ แต่ว่าไปทำงานกับ ผู้ใหญ่ที่ยึดมั่นถือมั่น แบบระเบียบประเพณีเก่าๆขอให้ ชาวราศีกรกฎอดทนนะคะ ต่อไปก็มาดูเรื่องของการเงินชาวราศีกรกฎตอนนี้จะทางด้านการเงินจะลำบากนิดนึงนะคะ นิดนึงทางด้านการเงินก็คือต้อง อย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่เฉยต้องอดทนต้อง ออกไปทำงานถึงจะได้เงินต้องทำงานต้องต่อสู้ต้องแข่งขัน เพราะ ภาวะทางด้านการเงินของชาวราศีกรกฎก็ ยังไม่ดีนะคะ แล้วชาวราศีกรกฎก็ ยังดีอยู่ส่วนหนึ่งก็คือมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนให้การช่วยเหลืออยู่นะคะ สิ่งที่ดี ของชาวราศีกรกฎนะคะ อาชีพใหม่ที่ชาวราศีกรกฎที่คิดที่จะทำบางคนตกงานอยากทำอาชีพใหม่ แบบเป็นเจ้านายตัวเองก็อย่างเช่นอาชีพ ขายอาหารขายอาหารพวกก๋วยเตี๋ยวแล้วพวกของทะเลพวก พวกอาหารของยำของคาวนะคะ น่าจะเป็นเงินเข้ามาบ้างสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ต่อไปก็มาดูความรักนะคะ ความรักของชาวราศีกรกฎอยู่ในลักษณะของขึ้นขึ้นลงลงอยู่ที่อารมณ์ของกันและกันนะคะ ให้ปรับอารมณ์ของกันและกัน นะคะ ให้ปรับอารมณ์แล้วก็ตัวเราเองก็ ปรับอารมณ์ตัวเราด้วยทำให้ความรักถึงจะไปด้วยกันดีนะคะ ความรักไม่มีอะไรมากมายแต่อยู่ที่อารมณ์ความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกของตัวเราเองอะนะคะ บางครั้งก็อยากอยู่เก็บตัวเองนะคะ ทำให้ มีปัญหากับคนรักได้เหมือนกันทางด้านของของอารมณ์ของคนรักหรือของตัวเราอะนะคะ ต่อไปก็มาดู บ้านบ้านที่ดินรถนะคะ ชาวราศีกรกฎตอนนี้ เจ้าที่อยู่ที่ไหนก็เจ้าที่แรงก็ให้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะคะ แล้วก็จะเสริมโชคลาภให้ชาวราศี กรกฎได้นะคะ มาดูสุขภาพของชาวราศีกรกฎสุขภาพของชาวราศีกรกฎนะคะ จะเป็นลักษณะของช่องท้องมดลูกตรงนี้ก็ ก็ต้องระวังก็ให้ตรวจนิดนึงนะคะ สรุปชาวราศีกรกฎนะคะ คนที่ตกงานก็มีโอกาสมีงานทำนะคะ แล้วก็ชาวราศีกรกฎ ก็ให้ปรับความรู้สึกของตัวเองปรับอารมณ์ของตัวเองนะคะในการทำงานนะคะในการทำงานแล้วก็ทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ ถ้าเราปรับอารมณ์ของตัวเองดีบริการงานทางด้านบริการดีดูแลผู้ใหญ่ดีๆนะคะ ก็จะมีโอกาสได้รับสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ทำให้ ดีขึ้นนะคะ ขอให้ชาวราศีกรกฎ ประสบความสำเร็จนะคะการทำนายทายทักการทำนายโดยภาพรวมไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ